หมิว ทำได้ พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ หรือที่รู้จักกันในชื่อน้องหมิว เป็นนักกีฬา badminton หญิงเดี่ยวทีมชาติไทย เกิดวันที่ 22 มกราคม 2541 ที่จังหวัดระยอง เธอเป็นหนึ่งในนัก badminton ดาวรุ่งที่น่าจับตามอง และเป็นงานที่โดดเด่นในระดับนานาชาติ ปัจจุบันเธอศึกษาที่คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มต้นเส้นทาง badminton ตั้งแต่อายุ 4 ขวบ โดยได้รับแรงผลักดันจากคุณพ่อและคุณแม่ และเล่นตามพี่สาว เธอได้สั่งสมประสบการณ์และพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง จนก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในนัก badminton หญิงเดี่ยวชั้นนำของประเทศไทย ระดับเยาวชน หมิวสร้างผลงานได้โดดเด่นในระดับเยาวชนมาอย่างเสมอ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันสำคัญหลายรายการ badminton หญิง เยาวชนชิงแชมป์โลก BWF World Junior Championship เยาวชนหญิงเดี่ยว ปี 2016 เยาวชนหญิงแชมป์เอเชีย badminton เอเชียจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ เธอก็ลงแข่งขันในประเภททีมผสมและเยาวชนหญิงเดี่ยว หลังจากผ่านพ้นระดับเยาวชน หมิวได้ก้าวขึ้นสู่การแข่งขันอาชีพ และเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยมาโดยตลอด BWF World Tour Final เธอก็คว้าแชมป์และเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการ BWF World Tour หลายครั้ง ชนะเลิศ 3 รายการ รองชนะเลิศ 4 รายการ สเปนมาสเตอร์ ปี 2020 หนึ่งในผลงานที่น่าจดจำ โดยสามารถเอาชนะ คาโรลินา มาริน อดีตแชมป์โอลิมปิก และอดีตมือหนึ่งของโลกได้ ไทยแลนด์มาสเตอร์ ปี 2025 เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซีเกม เป็นส่วนหนึ่งให้ทีมชาติไทย คว้าแชมป์เหรียญทองหลายสมัย การเล่นหมิวเคยตัดสินใจเป็นนักกีฬาอิสระ ซึ่งเป็นช่วงที่เธอได้เรียนรู้ตัวเอง ในปี 2021 เธอสร้างประวัติศาสตร์เป็นนัก badminton หญิงเดี่ยวคนแรกในรอบ 12 ปี ที่สามารถเอาชนะเมรัชนก อินทนนท์ได้ หมิว พรปวีณ์ เป็นนักแบดที่มีสไตล์การเล่นที่หลากหลาย มีความมุ่งมั่น พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ และทำให้เธอเป็นหนึ่งในความหวังของวงการ badminton ไทยในอนาคตต่อไป